วันแรกของการโอนเงินให้กับผู้ผ่านสิทธิมสามสิบสามเรารักกันจำนวน หนึ่งพัน บาท คือเขาบอกโอ้โหน่าเสียใจเพราะว่าไปพบกลโกง มีผู้เนี่ยตั้งตัวรับแลกเป็นเงินสดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันผิดเงื่อนไขอะครับ แล้วมีการหักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรกันด้วยนะฮะ
ใช่
ค่ะ ก็ไปพบกันบนโลกออนไลน์นี่เลยนะคะ เขามีการโพสต์ข้อความเชิญชวนค่ะ คนที่ผ่านสิทธิมสามสามเรารักกัน ให้นำสิทธิเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดนะคะ เพราะว่ามีหลายขบวนการเลยบางขบวนการเนี่ยก็หักเงินกันตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เราก็จะได้รับเงิน เก้าร้อย บาทส่วนขบวนการโกงเนี่ยก็จะได้ไป หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็มีการแชร์สลิปการโอนเพื่อเป็นการรีวิวกันด้วย แล้วก็เชิญชวนคนที่อยากจะเปลี่ยนสิทธิเป็นเงินสดเนี่ยมาเข้าร่วมขบวนการกันนะคะ เรื่องนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปสอบถามคนที่ได้รับสิทธิก็บอกว่าขบวนนี้เนี่ยขบวนการนี้เนี่ยนะคะเป็นการอาศัยช่วงอาศัยช่องว่างค่ะ ดึงดูดคนที่อยากจะได้เงินสดเอาไปใช้จ่ายนะคะ พวกค่าโทรศัพท์ค่าผ่อนสินค้าบ้างนะคะ
ความคิดของผมคิดว่าไม่ควรจะแลกนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ถูกวัตถุประสงค์ของจากที่เขาตั้งใจที่จะทำให้อะครับ ซึ่งและที่สำคัญก็คือว่าคนนำไปแลกก็จะเสียผลประโยชน์ด้วย
ควรเอามาใช้ตามที่เขากำหนดไว้ดีกว่าเนาะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ เพราะว่ามันจะช่วยเหลือได้เยอะ
ก็ผ่านผ่านแอปก็สะดวกแต่บางคนเขาก็ อาจจะอยากไปซื้ออย่างอื่นที่ของร้านที่ไม่ได้รับอะค่ะ
อืมก็เลยไป
เช่นในห้างอะไรอย่างเงี้ยเนอะเขาก็อาจจะแบบอยากได้เงินไปซื้อของอย่างอย่างนั้นมากกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเราเราเอาไหม
อ๋อไม่ไม่เอา
ดีมากค่ะ อย่าไปรับเลยนะคะ เพราะว่าคุณก็จะมีความ
ครับ
ความคิดของผมคิดว่าไม่ควรจะแลกนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ถูกวัตถุประสงค์ของ
ผิดไปด้วยรวมถึงร้านที่ทำผิดเงื่อนไขนะคะ เรื่องนี้ทางด้านของโฆษกสำนักงานประกันสังคมนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ก็บอกว่าร้านค้าที่ทำผิดวัตถุประสงค์จะถูกตัดสิทธิเข้าร่วมโครงการของรัฐและดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
จากที่เขาตั้งใจที่จะทำให้อะครับ
เพราะว่าคุณเข้าข่ายทุจริตต่อรัฐและเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนมีโทษทางอาญาทั้งจำแล้วก็ปรับนะคะ ดังนั้นเตือนพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อค่ะ เพราะว่าสิทธิต่างๆของภาครัฐตอนนี้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะ ก็ขอให้ใช้เป็นสิทธิของตัวเองอย่างเต็มที่ และที่สำคัญมีบางรายถูกโกงด้วยค่ะกะว่าจะได้เงินสดไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็เสียเงินที่รัฐโอนไปให้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มีการโอนเงินไปแล้วค่ะ ห้าล้านเจ็ดแสนคน แล้วก็จะมีการทยอยโอนเงินทุกสัปดาห์จนครบ สี่พัน บาท และสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ